ขั้นตอนการสร้างงบดุล งบดุลประจำงวด วิธีการสร้างงบดุลประจำงวดมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากนะคะในส่วนของ หมวดสินทรัพย์นะคะ สามารถพิมพ์ลงไปเองได้เลยค่ะ ว่าเป็นหมวดสินทรัพย์นะคะ จากนั้นชื่อสินทรัพย์ต่างๆ ที่ต้องการที่จะดึงขึ้นมาโชว์นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนต่างๆนะคะ หากกรณีที่ต้องการดึงมา โดยให้โปรแกรมดึงชื่อเหล่านี้ขึ้นมาให้พร้อมสูตรนะคะ มีขั้นตอนการทำดังต่อไปนี้ค่ะ สามารถคลิกที่บรรทัดที่ต้องการนะคะ และหลังจากนั้นก็คลิกขวาเลือกที่แทรกแถวค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างแทรกแถว ให้คลิกเครื่องหมายถูกที่ช่องจากผังบัญชี จากนั้นก็คลิกที่ fx เพื่อทำการลิงก์เข้าไปเลือกสูตรค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนหรือหมวดสินทรัพย์นะคะ ให้ทำการเลือกในส่วนของสูตรที่ต้องการ หรือชื่อฟังก์ชันที่ต้องการที่จะดึงมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของสินทรัพย์นะคะ ปกติแล้วอยู่ด้านเดบิต กรณีที่ต้องการที่จะดึงสูตรขึ้นมานะคะ ให้ใช้สูตรที่เป็นยอดบัญชีเดบิตลบเครดิตค่ะ เนื่องจากบางครั้งนั้นนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์อาจอยู่ด้านเครดิต หรืออาจจะติดลบไปอยู่ด้านเครดิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ทำการใช้สูตรข้อที่ 4 นะคะ ACCDC หรือยอดบัญชีเดบิตลบเครดิตนั่นเองค่ะ ให้ทำการดับเบิลคลิกเพื่อทำการเลือกนะคะ จากนั้นโปรแกรมก็จะแสดงหน้าต่างกำหนดสูตร จากนั้นโปรแกรมก็จะลิงก์เข้าสู่หน้าต่างตัวช่วยสร้างสูตรนะคะ โดยสามารถระบุได้ทั้งสาขารหัสฝ่าย รหัสแผนก รวมถึงรหัสงานได้อีกด้วยนะคะ หากต้องการระบุเจาะจงให้แต่ละแผนกแต่ละฝ่ายแต่ละรหัสงานนั้นนะคะ หรือหากไม่ต้องทำการระบุตรงนี้ก็ได้ ให้ไปทำการในระบุในส่วนของแท็บ General ได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของประเภทรายการนะคะ ซึ่งประเภทรายการก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 5 รายการด้วยกันนะคะ รายการแรกคือยอดประจำงวดหมายถึงจะเอาช่วงเวลาที่ได้กำหนดไว้ในคอลัมน์นั้นๆ มาแสดงยอดนะคะ อันที่2นะคะก็คือยอดสะสมก่อนถึงงวดที่กำหนด หมายถึงจะนำเอาช่วงเวลาตั้งแต่ต้นปี โดยไม่มีการรวมยอดยกมา จนถึงวันที่ก่อนแรกที่จะได้กำหนดเอาไว้ในคอลัมน์นั้นๆนะคะ จากนั้นยอดยกมาต้นปีหมายถึงจะเอายอดยกมาต้นปี โดยดูปีจากวันที่แรกที่ได้กำหนดเอาไว้ในคอลัมน์นั้นๆค่ะ ส่วนของยอดสะสมก่อนถึงงวดที่กำหนดบวกยอดยกมาต้นปีนะคะ ก็จะนำในส่วนของรายการที่2นะคะ มาบวกกับรายการที่3ค่ะ ส่วนรายการสุดท้ายนะคะ ยอดประจำงวดบวกยอดสะสมก่อนถึงงวดที่กำหนด และบวกกับยอดยกมาต้นปีนะคะ จะนำในส่วนของข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 มารวมกันค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วการสร้างงบดุลนั้นนะคะ จะนิยมใช้ข้อสุดท้ายนี้มากกว่านะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไทป์ 4ค่ะ ก็ทำการเลือกตรงนี้ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเค และคลิกที่ปุ่มโอเคครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นโปรแกรมก็จะกลับสู่หน้าต่างแทรกแถวนะคะ ให้คลิกที่คำว่าเลือกนะคะ จากนั้นโปรแกรมก็จะลิงก์เข้าสู่หน้าต่างไฟล์หารหัสผังบัญชี โดยสามารถพิมพ์เป็นหมวดสินทรัพย์ได้ค่ะ จากนั้นโปรแกรมก็จะโชว์ในส่วนของรหัสบัญชีที่เป็นหมวดสินทรัพย์ขึ้นมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการเลือกนะคะสำหรับวิธีการเลือกนั้นนะคะ จะเลือกทีละรหัสบัญชี หรือจะใช้วิธีการคลิกที่รายการแรก และคลุมหรือกดชิปถึงรายการสุดท้ายที่ต้องการเลือกได้นะคะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Select เพื่อทำการเลือกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อคลิกที่ปุ่มเลือกแล้วนะคะ ก็จะกลับสู่หน้าต่างแทรกแถวครั้งหนึ่งนะคะ ให้คลิกที่ปุ่มตกลง เพื่อทำการดึงรหัสผังบัญชีมาโชว์ในงบค่ะ จากนั้นโปรแกรมก็จะโชว์รายละเอียดขึ้นมาให้นะคะ พร้อมกับสูตรด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เมื่อโปรแกรมโชว์ข้อมูลขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาซ้ำยอดค่ะ โดยที่ช่อง ก็อาจจะแยกเป็นนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียน ก็จะซ้ำในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนก่อนนะคะ โดยชื่อของรวมสินทรัพย์หมุนเวียนนั้นนะคะ เราสามารถพิมพ์ลงไปเองได้เลยโดยตรงนะคะ หลังจากนั้นในส่วนของสูตร ก็ ใช้สูตรซ้ำในการเลือกนะคะ วิธีการเลือกสูตรกรณีที่ไม่ได้มีการดึงโดยการแทรกแถวนะคะ ก็คลิกที่ขวานะคะ จากนั้นเลือกที่คุณสมบัติค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่หน้าต่าง Format Cell นะคะ ให้ทำการเลือกตัวแปรหรือเลือกสูตรนะคะ โดยหากต้องการสูตรซ้ำนะคะ ก็ทำการดับเบิลคลิกข้อที่ 11 นะคะ เป็นการหาผลรวมค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะให้ระบุเซลล์เริ่มต้นที่จะทำการหาผลรวมนะคะ ก็ทำการคลิกที่เซลล์เริ่มต้นหรือบรรทัดแรกที่ต้องการที่จะคำนวณ และทำการระบุเซลล์สิ้นสุดที่จะทำการหาผลรวม นั่นคือบรรทัดสุดท้ายที่ต้องการนำมาซ้ำยอดกันนะคะ หากรายการที่ต้องการนำมาซ้ำยอดไม่ได้อยู่ในส่วนของบรรทัดที่เรียงกัน ก็จะต้องใช้การพิมพ์เองนะคะ โดยยกตัวอย่างเช่น G5 บวก G8 และบวกกับ G10 นะคะ ซึ่งในส่วนนี้จะต้องใช้วิธีการพิมพ์ลงไปเองโดยสามารถพิมพ์เป็นเท่ากับ and G5 บวก and G8 และบวก and G10 ค่ะ ทุกครั้งที่มีการระบุสูตรหรือระบุเซลล์จะต้องมี and นำหน้านะคะ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของแถบเครื่องมือที่เป็น และหลังจากนั้นก็จะได้ในส่วนของสูตรหาผลรวมนะคะ และนอกจากนี้ในส่วนของตัวยอดอื่นนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีเดียวเช่นกันนะคะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของ หนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ก็ทำได้ด้วยวิธีเดียวกันนี้นะคะ วิธีการดึงสูตรเหมือนกันนะคะ เพียงแต่แตกต่างกันที่การดึงสูตรอยู่ด้านเดบิตเครดิตนะคะ ก็ทำการเลือกในส่วนนี้ขึ้นมาได้นะคะ หลังจากที่ทำการระบุข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของการ refresh ข้อมูลนะคะ เมื่อทำการสร้างสูตรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถคลิกที่ปุ่ม Preview ได้นะคะ เพื่อทำการเรียกข้อมูลขึ้นมาดูค่ะ ว่ายอดที่ได้นั้นถูกต้องหรือเป็นเช่นไรนะคะ และนี่คือในส่วนของการ refresh งบดุลออกมานะคะ ซึ่งเป็นงบดุลประจำงวดค่ะ ยอดที่ได้นะคะ ก็จะมาจากการคีย์เดบิตเครดิตต่างๆ ในส่วนของตัวโปรแกรมนะคะ หากต้องการทราบว่ายอดที่ได้นั้นถูกต้อง หากต้องการทราบว่ายอดที่ได้นั้นถูกต้องตรงตามที่มีการบันทึกข้อมูลไปหรือไม่นะคะ สามารถเรียกดูรายงานงบทดลอง หรือกระดาษทำการได้นะคะ และทำการระบุเฉพาะในส่วนของรหัสบัญชีที่ต้องการตรวจสอบหรือหมวดบัญชีที่ต้องการตรวจสอบค่ะ ตัวเลขจะต้องตรงกันนะคะ และนี่คือตัวอย่างการบันทึกข้อมูลในส่วนของ และนี่คือตัวอย่างการสร้างงบดุลประจำงวดค่ะ หลังจากที่มีการสร้างงบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างการสร้างงบดุลประจำงวดค่ะ